สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เอาภาพสวยๆจากประเทศสเปนนะคะ หรือมาเรียกอีกทีก็คือ grancanaria นะคะ มาฝากนะคะอีกแล้ว อีกมุมนึงนะคะ นี่คืออีกมุมมุมหนึ่งของ อันนี้เดินเดินมาใกล้ภูเขามากแล้วนะคะ เดิน เดินชมวิวทิวทัศน์มาใกล้ภูเขานะคะ อันนี้อยู่อยู่ในมุมสูงของอีกมุมหนึ่งไม่แต่ไม่ได้อยู่บนโรงแรมนะคะ ไม่ใช่โรงแรมนะคะ ไม่เขาเรียกอะไรที่พัก แต่มันไม่ใช่โรงแรมนะคะเนาะ เป็น คล้ายๆเหมือนถ้าเรียกบ้านเราจะคล้ายๆอพาร์ตเมนต์เนาะค่ะ ก็เลยเห็นมุมมันสวยนะคะ ก็เลยมา ยืนถ่ายภาพ ให้เพื่อนๆ พี่น้องทางบ้านหรือ ใครก็ช่างนะคะที่ คิดว่าไม่ได้มีโอกาส มาเที่ยวนะคะ ก็ได้ชมวิว ทิวทัศน์ตัวนี้แล้วก็คิดว่า ได้มาเที่ยวสเปนกับเรานะคะ คือในมุมที่ทุกคนเห็นก็เหมือนกันกับคนที่ถ่ายภาพเลยนะคะ เป็นบรรยากาศเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเลย อันนี้คือเกาะ เป็นเกาะเกาะหนึ่งนะคะ เราอยู่กลางกลางทะเลเลยนะคะ เป็นเกาะ ที่คน เอามาท่องเที่ยวกันนะนะคะ เป็นเกาะ เขาก็สร้างภาพขึ้นมา สร้างเกาะขึ้นมาให้เป็น เหมือนหมู่บ้านหรือ หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ที่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากเลยนะคะ จะสังเกตเห็นได้ชัดว่าภูเขาไม่มี แทบจะไม่มีหญ้าอะไรขึ้นเลยนะคะ เป็นภูเขาหัวโล้น และที่เราเห็นเป็นอย่างนี้เนี่ย คือ คิดว่า เขาเอามาจัดสถานที่นะคะ มาปลูกทำให้มันดูสวยงามนะคะ เป็นเพราะมันจะได้ น่าเที่ยวนะคะเนาะ เขาก็จัดสถานที่ได้สวยมากเลย เป็นไงคะ ทุกคนเห็นแล้ว เป็นสถานที่น่าเที่ยวนะคะ บอกเลยว่าน่าเที่ยวค่ะ น่าเที่ยว สวยงามจริงๆ ที่เดิน <chuckles> เดินมาถึงจุดนี้ ก็ไม่รู้ค่ะ ลูกสองคนหายไปไหนกันเนาะค่ะเนาะ หายไปนานเลย คีย์การ์ดเข้าห้องไม่มีด้วยก็เลย เลยต้อง ต้องรอเขาเนาะ เพราะว่าคีย์การ์ดตัวเองไม่ได้เอาออกมาจากห้อง เพราะว่าส่วนมากไปไหนก็จะเดินไปด้วยกัน บังเอิญลูกๆบอกว่าจะเดินลงไปดูอะไรสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะขึ้นมา ไปนานแล้วนอนหลับไปตื่นหนึ่งแล้ว <chuckles> หลับไปตื่นหนึ่งแต่ก็ยังไม่เห็นกลับมาเลยนะคะ ก็เลยเดิน พอดีมาเห็นมุมนี้ มันสวยดีนะคะ สวยดีก็เลยทำ ทำภาพสวยๆออกไปให้เพื่อนๆหรือคนทางบ้านได้รู้กันนะคะ ว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่น่าเที่ยวค่ะ น่าเที่ยว น่าเที่ยวมากนะคะ อันนี้คือด้านติด ติดทะเลนะคะ แล้วเราจะหันมาอีก อีกมุมมุมนึงนะคะ มุมมุมนึงที่เป็น เป็นแบบ คือ อันนี้ก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะ ที่พัก ทุกคนเห็น เห็นไหมคะ เห็นใบ ถ้าทุกคนเห็นทุกคนจะคิดว่าเป็นต้นกล้วยเนาะ ตอนแรกที่ขับรถมาเนาะ เราก็ไม่ได้อยู่ใกล้เขา ไม่ได้อยู่ใกล้เขา เราก็คิดว่า โอ๊ะ ที่นี่มีต้นกล้วยด้วยเนาะ ก็ยังคิดเหมือนกันเนาะ แต่พอเข้ามาใกล้ๆ มันไม่ใช่ต้นกล้วยนะคะ คือมันไม่ใช่แน่นอน ยังไงก็ไม่ใช่ต้นกล้วย แต่มันเป็นใบตอง ใบตองหรือว่าเขาเรียกกล้วยอะไรเปล่า หรือต้นกล้วยอะไรเปล่า เราไม่เคยเห็นเนาะ อุ๊ย แต่ใบ ใบมัน ใบแข็งกว่าใบตองเยอะเลยจ้ะ ใบแข็งกว่าใบตองเยอะเลย จับดูแล้ว เนี่ย แข็งมาก แข็งมาก แต่ แต่เหมือนใบตอง เหมือนใบตองมากเลย เหมือนต้นกล้วย เนาะค่ะเนาะ ดู ดูสิคะ เหมือนมากไหม เนี่ย เหมือนต้นกล้วย เหมือนใบตอง แต่มันไม่ใช่กล้วย มันไม่ใช่ต้นกล้วยค่ะ มันไม่ใช่ ดูลำต้นมันสิคะ มันไม่ใช่ <chuckles> เป็นอะไรที่คล้ายคลึงกันมากเลย อืม แต่เขาจัดได้สวยมากนะคะ สถานที่ สวยจริงๆ ยอมรับ สถานที่ที่เขาปลูกสร้างนี่ก็อยู่บนภูเขาโดยตรงเลย นะคะ ก็คือมุมมุมหนึ่งนะคะ อันนี้ที่ มุมเราอยู่จะอยู่สุดนู้นสุดสุดสุดของตึกทางนู้นนะคะ เขาปลูกต้นกระบองเพชรด้วยนะ ทุกคน ต้นนี้สวยมากเลย กระบองเพชร <laughs> สวยนะคะ สวย นี่ ปลูกกระบองเพชร นี่คือเขาจัดสวนนะคะ จัดสวน อันนี้บ้านเราเรียกต้นอะไรฮะ ไอ้ ลืมชื่อมัน มันก็จะมีมีหนามอยู่นะ ก็สวยนะคะ ยอมรับว่าสวย เป็นอะไรที่สวยงาม อันนี้ก็คิดว่าอีกหน่อยเขาคงต้องเอาอะไรมาลงนะคะ คือตอนนี้เขาเคลียร์พื้นที่อยู่ ตอนนี้เป็นที่ว่าง ถ้าใคร อยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะคะ เป็นสถานที่ น่าอยู่มากเลย เห็นลูกสาวเดินมาแล้ว โอเคนะคะ ยังไงก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ นะคะ จะนำภาพสวยๆมาให้ ทุกคนได้ชมตลอดเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกคน อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าจนนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Thank you for watching. Bye bye.